ครับสวัสดีครับ FC 98พระรวยยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หนุ่มสวนยางยินดีเข้าสู่ช่องและพี่น้องที่กับผม เมื่อนี้มา ที่วัดปู40นะครับผม จะมาติดตามแนวทาง ของพ่อศักดิ์กันนะครับพี่น้องว่าพ่อศักดิ์กัน เด็กวิ่งไม่หลุดพี่น้องที่ครับผม กลับมาแสดงความยินดีกับปู ซึ่ง73เข้าตัวกลับนะครับปูให้37กัน มาติดตามและชมกันครับผม
แม่บ่ได้เขียนลงเนาะ1 0 1 2 3 4นั่นก็นี่เด้ซ้ำเขียนตัวนี้0 1 2 3 4
ก็แม่นอยู่
เออหาบ่ฮอด
แต่ว่าเลขวิ่งเขาอยู่ล่างวิ่งเจ็ดตัวเดียว
เออใช่ละคือนั่นเนาะ
โอ้หาพ่อฮอดติ
ลายมือภาษาเลยนี่ อันนี้บ่ได้มาตามหยังได้ตามทั้งแนวทางตามทั้งอัน
เออ
บ่ FC ว่าพ่อศักดิ์คือยังอัน
งวดก่อนงวด
ล่ำมวนเพราะอันพ่อศักดิ์ไปนั่งอยู่กับไปล่ำสู้ฟังจากก่อนไป
โอ้ ย
โอ้ย FC
โอ้
บ่ทันได้เฮ็ดหยังดิ
ขอเด้
โอ้เขาให้ตามมาก่อนล่ำเนี่ย
ก่อนล่ำกับแนวทางล่ำละ
บ่โอ้
เอาแตะเลขวิ่งไปก่อนก็ได้เอาอีหลี
วิ่งก็บ่ได้เฮ็ดหยัง
บ่เฮ็ดหยังกับ
ไปวิ่งเก้าซะล่ะ
เอาครับผม ซึ่ง เลขวิ่งของพ่อศักดิ์เข่าเนาะ
ทั้งที่เลขกัน 0 1 2 3 4
ครับผม
โอ้ย โอ้ย เตะดากตับโหลดวันนี้ไหม เครียดแห้งซะ0 1 2 3 4หน่วยพร้อม อยากกลับก็กลับแต่ว่าก็ให้กลับนำอยู่ดอกว่า
0 1 2 3 4กับเข่าที่3เนาะ
เออนั่นเดี๋ยวก็ตัวเขาตัวเด่นพร้อมเนาะ
กับตัวเด่นพร้อม
เฮ็ดบ่เฮ็ดบาดนี้
ครับ
บัวแล้วพุ่นแล้วพุ่น
โอ้ยของพ่อเพิ่นก็แม่นอยู่เนาะ
เพิ่นแม่นพิเศษอยู่แล้ว
ของพ่อเนี่ย
ได้20,000พุ่นน่ะ
เพิ่นแม่นพิเศษอยู่แล้วเพิ่นนั่น
ปาด คือหมานแต่พ่อ
อ่า
โอ้ยก็หามัน
หามันหมานบ่พ่อ
อ่า
โอ้ดีใจนำพ่อดีใจนำ
<laughs>
อ่า
ครับผม
ที่โชคที่หมานน่ะ
โอ
มันลดดี้ใจที่ได้หน่อยหลายก็ยาเงินเทวดาเนาะพ่อศักดิ์
แม่น
ว้ายได้ 1,000ก็ยังดีดินะ
เลขวิ่ง
เทียมก็โว้ย
ปานจับว่าง
เบิ่ง
พลาดเว้ย
กูเตียก็โอ้ยเออเดี๋ยว
วิ่ง เจ็ดกับเก้า ข้างนั้นสองสามกับสี่หนึ่งดิ แต่ว่าสามสี่ห้าหามันบ่มีในอันนั่นแล้ว
โอ้
โอ้อันครบสูตรบ่มาเลยเนาะครบสูตรล่างไหม
บ่มาบ่แต่ ล่างแต่เลขวิ่งมาเด้
ขาดสาม ฮะ
เลขวิ่งมาเด้
มันแมนแต่ว่านั่นเด็กก็เฮ็ดเจ็ดตัวเดียวเรียนนั่นเด็ก
ให้วิ่งเจ็ดนั่นน่ะ เจ็ดมีทุกเจ็ดขาด7 3ตัวเดียว
มีทุกเจ็ดขาด 73 ตัวเดียว
เออก็วิ่งเจ็ดเนาะล่าง
อันมันลืมให้มันจังใด
บ่แม่นลืมแล้ว
เฮ้มันตั้งบ่มีมา
ตังบ่มีมานี่เด้นี่เด้มันบ่มีสาม
โอ้บ่มี
แม่นอยู่
เออ
3เนาะ
นี่มาครบล่างมัน
สามอยู่นี่มันบ่มีครบล่าง
มาครบล่างมันบ่มีสาม
ครับผม
ย่ำเฮาเอามันบ่มา
แต่ว่าเจ็ด
ผู้ใดผู้ไปลัดมันไว้
แต่ว่าเลขวิ่งพ่อมันเข้าอยู่
วิ่งเจ็ด
วิ่งเจ็ดเข่าเจ็ด
วิ่งเจ็ดวิ่งเจ็ดตัวเดียวเนาะบ่ได้ให้หลายตัว
ครับผม
เจ็ดกับเก้ามันบ่ได้เขียนไว้นี่เจ็ดกับเก้า เกตกับเก้าวิ่งเลยมาวิ่งเก้าซะเกตนั่นบ่เอ่ยเลยข้างทางนี้แต่ว่าเกตก็ดับหลักหน่วยเด้
ครับ
มันก็มาหลักสิบได้นะ ตาม ที่กี่งวดก่อนนี่ก็หาดับหลักหน่วยมันออก52น่ะเด้
ครับผมออก52
เออ มันบ่มันดับหลักหน่วย
ดับหลักหน่วย
เออมันออก52มันอยู่หลักสิบได้
แต่ว่าหลักสิบหลักสิบมา
หลักสิบมาเด้คือกันกับเกียรติงวดนี่
งวดนี้บ่มีสาม
<laughs> สามบ่มีอยู่นี่แต่ว่ามีนี่หน่วย
ก็ได้ โอ้หน่วย
พร้อม
ตอนอยู่บน
หน่วยไปบน
เออก็แม่นอยู่ก็ถืออยู่
โอ้ยบนมันก็ว่าเกียรติสามคันเฮ็ด
บนก็ 73แม่นอยู่
คันเฮ็ดเกียรติก็อาญาโลดแล้วนี่เกียรติบ่เอานี่เอาแต่เก้า มันมา บ่ได้เอามานำมือนี่ อันศูนย์อันเกียรติกับเก้านั่น
ครับผม
เกียรติบ่เฮ็ด เฮ็ดแต่เก้า ปาดโถโถโถเลขเข้าบ่ได้ว่าซั่นดอก
เลขเข้าบ่ได้เงิน
ทั้งบนทั้งล่างเลขอันคันที่เฮ็ดอันเกียรตินั่น มาใส่ตานี่พ่อ งวดนี้ก็บ่ได้เฮ็ดดอกงวดนี้
มีอยู่เจ็ดเบิดแต่ขาด73
อันแม่นอยู่พอ
เบิ่งเบิ่งแต่สันติไปเอาเกียรติมาเล่นบ่เนาะเกียรติมาเฮ็ดบ่
ครับ
เป็นนับ
ก็สิบ่มีสามมันเพราะว่า
เป็นนับรถเป็นนับลอตเตอรี่เพิ่น
เลขติดก็มีศูนย์มีสองมีสี่มีห้า
มันบ่มีสาม
มีเจ็ดมีเก้าแต่ว่าสามขาดสาม
บ่หลายดอกว่า40ใบ
ขาดสามกับหนึ่ง
ใบละ2,000ก็คิดเบิ่ง
สามกับหนึ่งกับแปด
มัน หกตัวหกตัวมาสองตัวนั่น
ครับผม
อย่างต้นเพิ่นถือ40ใบแล้วอัน73ถือลอตเตอรี่
เออแม่นแม่นจังว่าเราหนีอาดลาดเราบ่นั่นเลย
ครับผม
มา
<laughs>
บ่เพิ่นเว้าแล้วมื้ออื่นสิมา
เดี๋ยวต้อง ต้องเจอละเจ็ดอันเจ็ดกับเก้างวดนี่
งวดนี้เจ็ดกับเก้า
บ่อันงวดบางหันเจ็ดกับเก้างวดนี่
ครับแม่นอยู่ครับ
งวดนี้ต้องพอแท้บาดนี้ตรงเลยเนาะพ่อศักดิ์
แม่นแม่น
เอาเป็นประมาณนี้จักมื้อพ่อศักดิ์
ก็บ่เกินสองสาม
บ่เกิน
สามสี่มื้อดอก
สองสามมื้อเนาะพ่อศักดิ์เนาะ
เออ
แต่ว่ามื้อนี้เอา FC นี่คือว่า FC ของข้างช่องอื่นๆคือว่า พ่อศักดิ์แหล่ม่วนนี่ดีบ่
บ่เอา
โอ้ย
พ่อศักดิ์เอาจักก่อนนะ
โอ้ย
อันมาอันเอาเสียงเดียวนี่
เอาบ่ได้ก่อนมัน บ่ได้ตัดมาก่อน
ตำราอยู่ไส
บ่มีบ่มีมื้ออื่นยังสิตัดมา
ตำราอยู่ไสเขียวมาให้
ก่อนบ่มีบ่ได้เอามา
โอ้ ต้องเขียนไว้แม่นบ่
เออมัน
เขียนไว้แล้ว
มีแม่มันมีพ่อมันนำตัว
โอ้แต่สมัยพ่อศักดิ์บวชนี่เคยเป็น ขึ้นแหล่
บ่ได้ก็ถามมื้ออื่นตัวสั่น
บ่
ธรรมดานะ
อันมื้ออื่นได้อยู่บ่มื้ออื่นนี่
ได้
เออมื้ออื่นได้
แต่ว่ามันมื้อนี้ก็บ่ได้กินข้าวมันเสียง
โอ้ย
ออกทางหูเบิดแล้ว
บ่ได้บ่ได้สิปิดไว้
เออปิดปิดซะ
ว่ากินข้าวกับตำบักหุ่ง
บ่ได้กินบ่กินข้าวบ่อยากข้าว
สิถา
ก็เลยกินกับตำมะม่วงว่าหั่น
สิถา
โอ้
แรกเพิ่นเลยบ่อยาก
บ่ถึกเลขเลยบ่อยากฮอดเขา
ว่า
สิถาไว้ตัดใส่มื้ออื่นบ่ FC ว่าคือภาษาคือเสียงเขาเจ้าย่องมาหลาย
เลข
เนาะคนเว้าหลายคนอยู่เดิอันนี้
แม่น
บ่คนย่องมาหลายก็ได้สิมาตาม
เดี๋ยวสิจัดให้มื้ออื่น
มื้ออื่นเนาะ
เออมื้ออื่นสิจัดให้
อันเพราะว่า
สิกินข้าว สิอ่อมไข่กินข้าวคักๆก่อนมื้ออื่น
ให้มีแห้งก่อนเนาะ
โอ้ย
เออให้มีแห้งก่อน
ตั้งใจมาว่าสิมาเอาเสียงพ่อศักดิ์
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
เอาครับพี่น้อง FC ครับผม
เฮาเคยมาเฮาเคยมา
เฮาก็เคยมาติดตามพ่อศักดิ์กันเนาะที่
เออ มันบ่
ตั้งมา
นี่
นั่นก็
แวะคือเก่าแล้วพ่อศักดิ์เพราะว่ามาหาตาอาจารย์
ก็
เนาะ
ต้น
แต่ว่าเลขวิ่งของพ่อศักดิ์เข้า นะครับผมวิ่งเก็ตแต่ว่าขาดอยู่เก็ต3ตัวเดียวเท่านั้นนอกนั้นมีเก็ตเบิดนะครับผม
บัดบนมันเด่น3อยู่เนาะ
บนเด่น 3แต่ว่าบนมา3 <laughs> แต่ว่าจับคู่ให้ 93 ล่างมันจับ74
93 เกียรติบ่เอาหวย เกียรติบ่เอามันมีทั้งเกียรติ
เอาย่างมาหอดปีไฟบ่หอดตัวนี้ของปูหอดอยู่บ่
72ไปสี่พี่น้อง เอาเป็นมือหนาเด้อพี่น้องที่ครับผม
ของปูหอดอยู่ของผมก็บ่หอดไฟอยู่
พ่อศักดิ์มื้อนี้ยังบ่พร้อม
เสียดายเสียดายเรียน
เอาบ่ได้พอ100เมตร
ขนาดเกียรติมันดับหลักหน่วยแล้วเอาใส่10มันก็ถูกแล้วเกียรติหลัก 10มันออกนำกันตัวเกียรติ913
กับเนาะ
บ่ได้พอ 100เมตรตัวนี้ของผมบ่หอดตัวนี้บ่มีจักขีดเลย
ออกนำกันเลยหลัก10
7913เอากันเส
เออออกนำกันเลยเกียรติ913โอ้ยโอ้ย
ถึงจับคู่ว่าเขาแต่ว่าเลขวิ่งบ่หลุดดิงวดนี้
เนาะเออ
งวดก่อนหั่น
เอาพ่อสูบยาอยู่บ่
เออไป
งวดก่อนก็ เลขวิ่งทั้งเลขวิ่งและคู่ไปเลยเนาะ
สูบอยู่บ่ สูบบ่นี่
ไปอาลาด
นี่เริ่มมาได้บ่เริ่ม
อาจารย์ต้นมันตัว
เออ
มาได้บ่นี่
นี้มันเป็นยาเย็นนะผม
เริ่มมาเริ่มมา
แต่ว่า
สูบ
จังว่า
งวดสิมานี่
เออ
สิจัดให้เต็มๆเลยเนาะเขาจัก
มันเป็นยาเย็น
มาแท้เนาะก่อนน่ะเนาะ
มาแท้มาแท้
ครับผม
มาแท้งวดหน้ามาแท้ ไปบ่รอดดอก
เอาพ่อศักดิ์นี่ตำแหน่งเฮ็ดอีหยังนี่
นั่งคุ้มหมู่แน่แล้ว
ศาลบ่ ว่า แต่ว่าเป็นฝ่ายศาล
สารกับสาร
ครับผม
สาร พุ่นชุ่มมันหนาๆคอยเบิ่งรถแม่นของพ่อศักดิ์ล่ะซุ่มมัน สารหนาๆนั่น
บ่ซั่นนะ
เอ อกระด้งนั่น
บ่
ซุ่มห่างๆจังของผู้อื่น
ครับผม เอาของปู เข้าตัวกลับ
สวัสดีครับพระทักษ์สวัสดีครับ
หวัดดีหวัดดีหวัดดี
ของปูเข้าตัวกลับแต่ว่าเมื่อใดปูสิปล่อยเนาะบัดเนาะ
บ่เกิดมืออื่นมือดอก
บ่เกินมื้อฮื้อติ
นายกไปแซ่
เออ
ปล่อยดอกเอาแต่ตัวกลับไป
ฮะ
หลักสิบเป็นหลักหน่วยโอ้หลักสิบมีทั้งสิบทั้งหน่วย
แต่ว่ามันออกนำกันเนาะ
หลักหน่วยเป็นหลักสิบอยู่หั่น
เออ
หลักสิบมันออกนำกันนั่นเด้
ครับผม โอ้
หน่วย
หลักสิบมาเป็นหลักหน่วยหลักหน่วยเป็นหลักสิบติปู
เอานายกมาดีไปทางไหนล่ะ
7กับ0เน้น7ร่อง0
กินแล้วครับผม
ครับผม
มากับนายกบ่ได้กินไม่ได้หรอก
สามไม่มีอะไรสูตรหน่วย มันสิบเป็นหน่วยหน่วยเป็นสิบนะ
นายก
ครับผม10เป็นหน่วยหน่วยเป็น10
มันไปออกสิบนำกันเบิดเลย
ออก10มันกันเบิดติปู
หลักหน่วยกับมีแต่เจ็ดเนาะ ก็สันสิว่า77บอกกันเป่า
77
7700
ครับ
เฮาเน้น7กับ0เลยหลักสิบมัน
ถ้าเป่าเป็น7700 เนาะ
มันดังโพด
เนาะ
เขาเกินเรียก7007มันเกินโพด
7กับ 0กันออกนำกันมันก็จะเป็น70 สินะ
แล้วอันนี้ก็ตัดที่ศูนย์ ศูนย์บ่คือหมู่
เฮา
ครับผม
บ่เอาทะเบียนไว้ก็บ่ซื้อ
เลยมาใส่ 7079ให้จับ
ครับผมครับผม
5บวก5ได้0มันบ่ค่อยมา
เอาพี่น้อง FC ครับผมมื้อนี้มาแสดงความยินดีกับปู่
นอน นี้ยังตัดตัวนี้อยู่
เข้าตัวกลับ
<laughs> แม่ครัวก็จัดหนักตัว
แม่ครัว
ครับ แต่ว่าก็เจ้าก็ได้อยู่คนละ
แม่ครัวได้เด้แม่ครัว
หมื่นสองหมื่นสามหมื่น
โอ้ยายสมก็ได้อยู่ว่าเนาะ
ครับแม่ครัวน่ะ
แม่น
ก็ยายสมกับมาดามก็ได้
ก็เจ้าถือเบิดเด้
โอ้
อยู่ว่าหึ
ได้
ก็เจ้าสามตัวเดียวเด้โค้งสุดท้าย
ฮะ
ครับผม
มือสุดท้าย
มื้อสุดท้ายสามตัวเดียว
โอ้ยได้เลย
แม่น ผิดแต่ว่า
เป็นได้หมื่นหนึ่ง
หลักหน่วยเขาบ่เคยหลุดมันมา4กับ7นะ
เป็นได้หมื่นหนึ่ง
โอ้ 4กับ7
แต่ว่ายายสมจังได้บ่ได้
หลักหน่วยเขา มันเป็นมาหลัก10
มาหลัก10
แม่น
งวดที่แล้วอยู่หลักหน่วยตลอด
แม่นเป็นหลักหน่วยตลอดเลย
บัดนี้งวดมื้อหนึ่งหันไปมาเป็นหลัก10
ไป เฮ้
แม่นมาเป็นหลัก10
ครับผม
เขาเจ้าก็เอา3ตัวเดียวใส่
โอ้ใครอยากก็ได้ไรสำเนาะ
เขาเจ้าก็เลยมาเน้นแต่3 3 7เลย
อืม
เพราะว่า4กับ7หลักหน่วย
ครับผม
มา3 4 3 7จังซี่นะแต่ว่าก็จะกลับอยู่
ครับ
<coughs> มันยังบ่ได้หลายทอดตัวตรง
ครับผมแม่นปู่
กับเก้า
เอาละครับพี่น้อง FC มื้อนี้ก็มากราบนมัสการปู่ รออีกประมาณสัก 2-3 วันนะพี่น้องเด้อ 2-3 วันอาจจะขึ้นมาติดตามแนวทางกัน
เขาตะเล็กวิ่ง
เอาแต่เล็กวิ่งไป
เขาตะเล็กวิ่ง
ครับผมเขาแต่เล็กวิ่งเนาะปู่เนาะ
วิ่ง10หลัก10ล่าง7กับ 0มันหลักหน่วยผมบ่ตอบมันเป็นได้079เนาะหลักหน่วยเนาะ
ครับผม ครับผมเนาะแม่นปู่
นั่นล่ะคันมันผิดสูตรนึงมันไปหลด
มันผมมาชนกันเนาะปู่เนาะ
แม่นเฮาเอาแต่ตัวส้นมันนะ
ครับผม
มันก็เข้ามาโดนแล้วเนาะเข้ามา30 29งวดแล้ว
29งวด
งวดที่30วันนี้ไปอยู่หลัก10นำกันหัวยั่ว ตั้ง 3ตั้ง7
<laughs> ไปอยู่นำกันเบิด
โอ้
สงสัยสิเข้าอีกพักหนึ่งเนี่ยนะ
มาก่อนแบบนั้น
<laughs>
เดือนมีนาเนี่ยตั้งบ่หมาน
ครับผมเดือนมีนา
เป็นทุกปี
บัดนี้เข้าเดือนเมษานี่สิมาแน่เนาะปู่เนาะ
เพราะว่า
เป็นปีใหม่
มีนาเนี่ย
หน้านี่หน้า
อืม
มันบ่แม่นมีสวนเด้
โอ้
มันบ่มีส่วน
ครับ
มิ
นะ
มันบ่มีสวน
นา มินาเนาะ
มีนาครับ
ครับผม
มีนามันบ่แม่นมีสวน
บ่ครับถ้าแปลไปสิคือว่ามิน่า
ครับมีนา
ไม่มามิน่าไม่น่าจะมา
มีนาไม่มา ครับผม
<laughs>
มันเป็นจั่งซั้น
01
คันเมษานี่ได้กินปลาแน่นอนครับ
ออก 73แล้วบอกให้มันออก37มันก็บ่ออกมันบ่ออกตัวเก่า <laughs> ก็จะซื้อ37หลายหลาย
ครับผม <laughs> ครับผม37ติดตกเอาตกกลับใส่ติ
ก็สั่นมีแห่ เบิดเลย
ครับผม
ที่เขามาใส่รถ
คันนั้นจับแล้วมันบ่ได้ซุ่มนี่นะ
เอาครับพี่น้อง FC ครับผม รอประมาณสัก
มันไปเจอกันตั้งแต่สบู่กับแฟบนี่นะ
2-3 มื้อเด้อพี่น้องเด้อ 2-3 วันจะขึ้นมาอีกรอบปู่จะปล่อยแนวทางกันให้พี่น้องกับปู่40กันสำหรับวันนี้
ลุงกับเขารอบก็มีมาปั๊บมาแค่
กับพ่อศักดิ์กันนะครับผมจะปล่อยกัน คืออีก2-3มื้อสำหรับมื้อนี้ก็มา
มายกโซฟาบ่
ติดตามกันไว้ ขอ FC จงกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยพี่น้องเด้อเอาไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ